เบื่อการควงปากกาแล้วอะควงปากกาธรรมดามันก็แบบ ธรรมดาเฮ้ยเดี๋ยวเราถามสิริดีกว่าว่าสิริมีอะไร สิริ ฮัลโหลสิริทำอะไรอยู่
ทำไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์
ไอสิริมันกวนตีน แล้วมีน้องๆขอมาว่าไง
พี่ครับพี่ครับควงไม้เรียวให้ดูหน่อยครับ
ควงไม้เรียวเลยเหรอ มันเบาไปนะทุกคนจริงหรือเปล่าเนี่ย จริงหรือเปล่าเนี่ยสิริ จริงหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงๆ
จริงดิกูจะโกหกทำไม
โอ้ งั้นจัดไปดิครับรออะไร โอเคครับนี่ก็คือการควงไม้เรียวนะครับ อ้าวกล้องอ่ะ กล้องหายไปไหน กล้อง อ๋ออยู่นี่ ขอโทษครับ1 2 3นี่คือไม้เรียวมันอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ผมมองเห็นนะ โยนด้วยครับ หล่นเอาใหม่ อีกแล้ว มันเบาอ่ะ โยนแล้วรับ ท่า infinity บ้างดีกว่า โดนหัว ฟุบฟุบ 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 ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการควง ไม้เรียวอุ๊ยทิ่มตาครับ เห็นไหมพูดมากจนทิ่มตาเลย สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ้ยให้สิริพูดแทนดีกว่าครับ รอแป๊บนึงครับ อ่ะสิริพูดปิดคลิปเร็วๆ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ด้วยนะ FC ทุกคน